ดูดวงชาวราศีเมถุน เตือนแล้วนะคนคนนี้มาจากนรก โอ้โห จิตใจโหดร้ายอำมหิต คิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีจะเหยียบให้ตก นับย่ำแย่ ในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งดอกบัว ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน แต่ระวังศัตรูของท่านพร้อมที่จะตีหัวท่าน ทำให้ท่านตกต่ำย่ำแย่เบี้ยดิน นะครับ จะทำยังไงล่ะ ในเมื่อโชคชะตาของท่านเราก็ดีนะ แต่ปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเร้า การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดหนึ่งดาบบังเกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบนะครับ อดีตชาติเคยเป็นอะไรทำอะไรมานะผมสร้างคุณงามความดีต่อไป อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มาจากนรก ถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาการตัดสินใจอย่างน่ากลัวเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาท่านต้องสู้กับสิ่งเหล่านี้ อย่าไปกลัวกับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาคอยกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคตกตำแหน่งที่ดี ด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษายุ่งเกี่ยวระแวดระวังทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้า คนคนนี้มาจากนรกคบไม่ได้ ให้สังเกตในโชคชะตาชาวราศีเมถุนอดทนอดกลั้นเข้าไว้ ตกตำแหน่งความรัก เพราะงั้นเลือกคนที่ใช่เลือกคนที่ดี เลือกคนที่นางฟ้าโดนบันดาลโดนจิตโดนใจให้ ให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงแค่ไหนก็ต้องอดทนอดกลั้นมีสิทธิ์เลือกได้ที่ไหน โลกนี้มันเกิดมาไม่มีความสุข นะผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นในโชคชะตาแบกภาระอย่างหนักหน่วง การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอัศวินถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความ ประสบสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา นะครับผมดวงชะตาอุปถัมภ์ดีไหมดี มีคนคอยอุ้มชูให้ท่านขึ้นไปเด็ดดอกไม้ผลไม้ได้รับประทาน เงินทองคอยเชิดหุ่นเชิดทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ นะผมท่านอย่าทำให้เงินมันใหญ่กับตัวท่านเด็ดขาด เงินมันสำคัญจริง แต่ว่ามันก็ไม่สามารถใหญ่กับหัวใจของท่านได้ การปลดปล่อยเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวลึกลับเรื่องราวต่างๆ เข้ามาเยอะแยะมากมาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูต่อเมื่อดวงชะตาของท่านยังเปิดอยู่ ถ้าดวงปิดมันก็เป็นไปตามกรรม เพราะฉะนั้นจงสร้างคุณงามความดีอย่าไปอยู่ใกล้กับคนที่มาจากนรก การที่ท่านมองการไกลถึงอนาคตการที่ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการที่ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายการส่งมอบเหรียญทองถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตา การถือดาบตั้งขึ้น อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาบ่งบอกถึงว่าดวงชะตาของท่านเป็นคนตรงไปตรงมานะเป็นคนเถนตรง เอาจริงเอาจังแต่ว่าต้องมีการพลิกแพลงหน่อยนะ การปฏิบัติการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีฟ้าผ่า The Tower ไปเยี่ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวฉันได้ทำอะไรให้เธอหรือยังไง ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวอดทนอดกลั้นตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมาย การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีจนได้เป็นที่หนึ่ง ท่านอาจจะหลงมัวเมากับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ปัญหาต่างๆต้องควรงัดข้อสู้กับมันอย่าไปกลัว เงินทองจากช่วงนี้จะใหญ่กว่าคุณงามความดีจะเป็นอย่างนั้นเหรอจะเอาอย่างนั้นจริงๆเหรอ ให้ท่านหนนะหมุนเวียนแปรเปลี่ยนไปนะยูเทิร์นกลับมาอีกรอบหนึ่งปลดล็อกหัวใจสร้างคุณงามความดีตรวจเช็คทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมีดปักตรงกลางหัวใจเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวการที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีการปฏิบัติการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา การส่งมอบถ้วยทองนะโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม มีการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีด้วยบุญกุศลวาสนา การส่งมอบถ้วยทองเหรียญทอง นะผมถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ด้วยโอกาสทองด้วยโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นครับ เตือนแล้วนะนางบนสวรรค์ชั้นฟ้าเตือนท่านแล้วนะ คนคนนี้มาจากนรกนะยังจะคุยด้วยอีกเหรอ ด้วยเรื่องราวต่างๆหาหนทางทางสว่างเคล็ดลับเรื่องราวต่างๆท่านจะได้พบได้เจอกับแสงสว่างความรู้เรื่องราวใหม่ๆ เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์และแบ่งผลประโยชน์อำนาจบุญบารมีวาสนา เหรียญใหญ่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็นเจอในสิ่งที่ต้องทำให้ท่านจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอดทนอดกลั้น แก้ไขปรับปรุงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงแบบนี้นะผมดวงอำนาจบุญบารมีวาสนามาก เพราะฉะนั้นมีดดาบปักเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น นะครับให้ท่านไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายการที่ท่านสับสนงงงวยดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาคิดพินิจไต่ตองชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครบางคนก็ฉุดท่านไม่อยู่ ม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิดเพราะฉะนั้นในหัวมีแต่เมฆบอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินนะครับเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องคิดให้มาก คิดเรื่องเงินให้มากแก้แหวนเงินทองเป็นเรื่องสำคัญ นะครับครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับคิดให้ดี สร้างคุณงามความดีแก้ไขปรับปรุงอย่าให้เทียนดับดวงชะตาจะเปิด แสงสว่างนะครับสุขสมสมหวังดังใจหมาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูดวงชะตา ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ระแวดระวังคนคนนี้คนเดียวแหละนะ คนที่มาจากนรก การถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าปีศาจบูมานางมารร้ายหลบหลีกซ่อนเร้น อัศวินขี่ม้าถือเหรียญจะนำพาซึ่งความประสบเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ให้ด้านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายครับมันจะเกิดความคล่องตัวต่อเมื่อท่านได้ผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆไปหมดไปสิ้นแล้ว อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว มีการยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆเหนื่อยไหมครับท่าน นะถ้าเหนื่อยก็หยุด ก็หลีกหนีออกมานะผมชีวิตคนเราก็มีแค่นี้แหละนะไม่เกิน80หรอกนะถ้าเกิน80ตามตำราบอกว่าเกินอายุไข เพราะฉะนั้นให้ท่านไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตาจะเปิด อัศวินขี่ม้าถือดาบปราดประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีนะครับ The World มันเกิดขึ้นในโชคชะตา ถึงเวลาแล้วที่ต้องจะตัด นะครับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์
สำหรับชาวราศีเมถุนเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิตดวงดาวส่งผลให้คุณมีพลังและความคิดสร้างสรรค์สูงแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกันมาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกันค่ะ ด้านการงาน เดือนนี้ชาวเมถุนจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจนดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านอาชีพส่งผลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบในการทำงานสูงคุณอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญหรือมีโอกาสแสดงความสามารถให้ผู้บังคับบัญชาเห็น ในช่วงต้นเดือนคุณจะมีพลังและแรงบันดาลใจในการทำงานมากเป็นช่วงเวลาที่ดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือเริ่มต้นโครงการที่ท้าทายความมั่นใจและความกระตือรือร้นของคุณจะทำให้เป็นที่ประทับใจของเพื่อนร่วมงานและผู้บริหาร อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านการงานของคุณอาจทำให้เกิดความตึงเครียด หรือความขัดแย้งในที่ทำงานได้คุณอาจรู้สึกหงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงานหรือไม่พอใจกับนโยบายบางอย่างขององค์กร ควรใช้สติและความใจเย็นในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือแสดงอารมณ์รุนแรงในที่ทำงาน ช่วงปลายเดือนดวงดาวจะเอื้ออำนวยให้คุณมีโอกาสในการพัฒนาทักษะและความรู้ใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคตอาจมีโอกาสได้เข้าร่วมการอบรมสัมมนาหรือเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณควรคว้าโอกาสนี้ไว้เพราะจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณในระยะยาว สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่หรือต้องการเปลี่ยนสายอาชีพเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครหรือเข้าสัมภาษณ์งานคุณมีโอกาสสูงที่จะได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวเมถุนจะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณส่งผลให้มีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานพิเศษ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีโชคลาภทางการเงินเข้ามาอย่างไม่คาดคิดอาจเป็นเงินก้อนจากการถูกรางวัลหรือได้รับของขวัญมีค่าแต่ก็ควรระมัดระวังไม่ให้ความรู้สึกนี้ทำให้คุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไป ช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านการเงิน อาจทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงินอย่างไม่ยั้งคิดโดยเฉพาะในเรื่องความบันเทิงหรือการซื้อของฟุ่มเฟือยควรระมัดระวังและควบคุมการใช้จ่ายให้ดีอย่าให้อารมณ์ชั่ววูบทำให้คุณต้องเสียเงินโดยไม่จำเป็น ในช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินหรือการลงทุนควรใช้โอกาสนี้ในการทบทวนและปรับปรุงแผนการออมและการลงทุนของคุณ สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนลงทุนหรือซื้อทรัพย์สินขนาดใหญ่เช่นบ้านหรือรถยนต์เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการตัดสินใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดและเปรียบเทียบตัวเลือกต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเรียน สำหรับชาวเมถุนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านการศึกษาส่งผลให้คุณมีความกระตือรือร้นในการเรียนและสามารถเข้าใจบทเรียนได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงต้นเดือนคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และมุมมองที่แปลกใหม่ ในการทำงานวิจัยหรือโครงงานต่างๆเป็นโอกาสดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆให้กับอาจารย์หรือเพื่อนร่วมชั้นความมั่นใจและความกระตือรือร้นของคุณจะทำให้เป็นที่ประทับใจของผู้สอนและเพื่อนๆ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจกับบางวิชาหรือบางเรื่องที่เรียนควรพยายามควบคุมอารมณ์และมุ่งมั่นกับการเรียนต่อไปการทำความเข้าใจกับเนื้อหาที่ยากหรือไม่น่าสนใจจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ ในระยะยาว ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนบทเรียน และเตรียมตัวสอบ หากมีการสอบหรือการนำเสนอโครงงานสำคัญในเดือนถัดไปควรใช้เวลานี้ในการเตรียมตัวอย่างเต็มที่การวางแผนการอ่านหนังสือ และการทำความเข้าใจกับเนื้อหาอย่างละเอียด จะช่วยให้คุณมีความมั่นใจและทำผลงานได้ดี สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อหรือสมัครเรียนในหลักสูตรใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการค้นคว้าข้อมูล และตัดสินใจคุณอาจได้รับข้อมูลหรือคำแนะนำที่เป็นประโยชน์จากผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์ ควรใช้โอกาสนี้ในการพิจารณาทางเลือกต่างๆ อย่างรอบคอบ ยอดค้าขาย สำหรับชาวเมถุนที่ทำธุรกิจ หรือมีอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณส่งผลให้มีโอกาสในการเพิ่มยอดขายและขยายธุรกิจได้อย่างมีนัยสำคัญ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีไอเดียใหม่ ในการทำการตลาด หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทดลองกลยุทธ์การขายใหม่ๆหรือเปิดตัวสินค้าใหม่ความคิดสร้างสรรค์และความกล้าเสี่ยงของคุณจะช่วยสร้างความแตกต่างและดึงดูดความสนใจจากลูกค้าได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้เกิดความท้าทาย ในการจัดการกับลูกค้าหรือพันธมิตรทางธุรกิจอาจมีความขัดแย้งหรือการเจรจาที่ยากลำบากควรใช้ความอดทนและทักษะการสื่อสารที่ดีในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจทางธุรกิจ ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนและปรับปรุงกลยุทธ์ทางธุรกิจของคุณอาจมีโอกาสในการร่วมมือกับพันธมิตรใหม่ๆหรือขยายตลาดไปยังพื้นที่ใหม่ ควรใช้เวลานี้ในการวิเคราะห์ตลาดและคู่แข่ง ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวเมถุนที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการเติบโตร่วมกันในความสัมพันธ์ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณกำลังโคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ส่งผลให้การสื่อสารระหว่างคุณและคู่รักมีความชัดเจนและเข้าใจกันมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณและคู่รักอาจมีโอกาสได้ทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันหรือได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยกันซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันหรือพูดคุยถึงเป้าหมายในชีวิตคู่ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ อาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือการโต้เถียงกับคู่รักได้ง่าย โดยเฉพาะในเรื่องเล็กๆน้อยๆควรใช้สติและความใจเย็นในการแก้ไขปัญหาหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์หรือคำพูดที่รุนแรงการรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายและพยายามเข้าใจมุมมองของกันและกันจะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ช่วงปลายเดือนดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะช่วยเสริมเสน่ห์ และความโรแมนติก ในความสัมพันธ์ เป็นโอกาสดีในการฟื้นฟูความรักให้สดใสอีกครั้งอาจวางแผนทำกิจกรรมพิเศษร่วมกันเช่นการออกเดทแบบสุดพิเศษ หรือการเดินทางท่องเที่ยวสั้นๆเพื่อเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ สำหรับคู่รักที่กำลังเผชิญกับปัญหาหรือความท้าทายในความสัมพันธ์เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุย และหาทางออกร่วมกันการเปิดใจและยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หากจำเป็นอาจพิจารณาการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือนักให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์เพื่อช่วยให้เข้าใจกันมากขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวเมถุนที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาส ในเรื่องความรักดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณในช่วงปลายเดือนจะเสริมเสน่ห์และความดึงดูดของคุณให้โดดเด่นมากขึ้น ทำให้คุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการออกสังคมหรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเพราะคุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานปาร์ตี้ของเพื่อนการสัมมนาหรือแม้แต่ในที่ทำงาน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจในเรื่องความรักได้ง่ายอาจมีความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พบคนที่ใช่หรือไม่มีโอกาสในความรักแต่ควรอดทนและมองโลกในแง่บวกเพราะช่วงเวลานี้จะผ่านไปอย่างรวดเร็ว ช่วงปลายเดือนโอกาสในความรักจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากคุณอาจได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณจะดึงดูดคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีแต่ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหาและไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจผูกมัดตัวเองกับใครสักคนโดยไม่รู้จักกันดีพอ สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้อาจเป็นจังหวะที่ดีในการพูดคุยถึงอนาคตของความสัมพันธ์คุณอาจรู้สึกพร้อมที่จะผูกมัดหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น แต่ควรแน่ใจว่าทั้งสองฝ่ายมีความรู้สึก และความต้องการที่ตรงกัน ดาวพุธที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ของคุณจะช่วยเสริมดวงในเรื่องการสื่อสาร และการทำความเข้าใจกับคนรอบข้างใช้โอกาสนี้ในการพูดคุย และทำความรู้จักกับคนที่คุณสนใจอย่างลึกซึ้งการสื่อสารที่ชัดเจนและตรงไปตรงมาจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และมีความเข้าใจกันได้ดียิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความต้องการมีคู่ครองทำให้คุณรีบร้อนตัดสินใจหรือยอมรับความสัมพันธ์ ที่ไม่เหมาะสมกับตัวเอง การใช้เวลาทำความรู้จักและเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและมีความสุขในระยะยาว โดยสรุปแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจและท้าทายสำหรับชาวเมถุนในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความท้าทายต่างๆและสร้างความสัมพันธ์ที่มีความสุขและมั่นคงได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและมีความสุขกับชีวิตปัจจุบันก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะเมื่อคุณมีความสุขและมั่นใจในตัวเองคุณก็จะสามารถดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตได้อย่างเป็นธรรมชาติ